สวัสดีครับผมพวกผมชื่อคณะกบอย Sukjai Antique นะครับ อันนี้ก็จะมีพระเนื้อโลหะนะครับ หลังลายน้ำน่าจะเป็นกุวัดบ่อทองคำนะครับพิษณุโลก เป็นพระร่วงพระลือ คู่นะ พระพุทธซ้อน แล้วก็ฝังพลอยนะครับ ฝังพลอยแต่หลังนี่เป็นลายน้ำ นะครับ เหมือนกันพอล้างนี่ทองดอกบวบ อันนี้พอล้างแล้วสวยจริงๆนะครับ ล้างแล้วไม่ใช่ธรรมดาเลยสวยมากๆแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะฮะอันนี้ไม่มีสนิม ไม่มีสนิมไม่มีสนิมอะไรเลยสักอย่างเดียวแต่เป็นดำๆอย่างเดียว ดำๆแล้วก็เป็นคราบ เพราะว่า ผมเคยเอาไปล้างเหมือนทิมพยา ที่หลังลายน้ำเนี่ยพอล้างแล้วสวยมากเลยแล้วก็เป็นทองเลย แต่เขาเรียกเป็นทองดอกบวบ นะครับ สวยมากๆแล้วก็ไม่เป็นสนิมไม่มีคราบดำไม่อะไรพอล้างแล้วก็จะสวย อันนี้ที่เป็นคราบดำๆนี่ก็น่าจะหลายปีอยู่ กว่าคราบดำจะเกาะก็เป็นร้อยๆปีนะผมว่านะ อย่างน้อย100-200 ปี เพราะว่าพวกนี้พวกทองดอกบวบเนี่ยทำมาใหม่ๆเนี่ย ผมเอามาทำตั้งหลายปี10 ปีแล้วสนิมยังไม่มีคราบดำอะไรขึ้นเลย นะฮะเพราะว่าเขาไม่มีสนิม ไม่มีสื่อเขาเรียกสื่อเกี่ยวกับพวกสนิมหรือพวกอะไรคราบดำอะไรไม่มีเลย ก็จะสะอาดใหม่แล้วก็เป็นทองสดตลอดเลย สีสวยนะฮะ อันนี้ก็มีกันมา 4-5 องค์นะครับ หลังลายน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วหลังเนี่ยเขาบอกว่าข้างหลังลายน้ำนี่มันทำไม่ได้ นะครับ มันก็จะเป็นของแท้ส่วนใหญ่นะครับ ที่วัดบ่อทองคำ เขาเรียกเนื้อทองดอกบวบนะฮะมีกันมา 4-5 องค์ ยังไงก็ เป็นพระพุทธ พระร่วงพระลือ เขาเรียกพระร่วงพระลือพุทธซ้อนนะครับ หายากเหมือนกัน แต่ว่าเนื้ออย่างเงี้ยก็ยังผมคิดว่าหายากนะครับ เพราะไม่ค่อยมีได้เห็นเท่าไหร่ แต่ผมจะเห็นเป็นเนื้อดินก็มี เนื้อดินแล้วก็เนื้อตะกั่ว เคยเห็นอยู่แต่ว่าเนื้อเนี้ยไม่เคยเห็น เนื้อทองดอกบวบเนี่ยไม่ค่อยได้เคยเห็น ผมเปิดดูเรื่อยแต่ไม่ค่อยเจอเมื่อก่อนสมัยก่อนเยอะเหมือนกันนะแต่สมัยเนี้ย หายหมด ยังไงในเน็ตใน Google ก็หายหมดเลยแปลกจังไม่มีแทบจะไม่มีอยู่เลย ตอนเนี้ยอย่างพระพิมยาฝังพลอยเมื่อก่อนเห็นมีองค์ละ 400,000 500,000 เดี๋ยวนี้ ไม่มีลง ก็แปลกใจหายหมดเลย ของวัดบ่อทองคำ ก็ยังสงสัยอยู่ทำไมเขาเอาออกหมดสงสัยหรือขายหมดแล้วก็ไม่รู้ ให้เช่าหมดแล้วเปิดดูนี่ไม่เจอเลยนะฮะ ก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม ติดต่อเข้ามาหรือว่าแอดไลน์ก็ได้ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับผม FC ผู้ชมและท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาก็ได้ หรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ คุยกัน ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไร ก็ลองดูว่าอันไหนที่ท่านชอบนะฮะ ถ้าชอบแล้วก็เช่าไปใส่หากันไปเลี่ยมคล้องคอแล้วก็ไปล้างให้สะอาด หรือจะใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ